สวัสดีครับทุกคนนี่พี่ทอมนะครับ วันนี้พี่จะพาน้องมาเข้าครัวเมนูของพี่วันนี้ก็คือนี่ไง แกงขี้เหล็ก ขี้เหล็กเนี่ยเป็นเป็นใบขี้เหล็กต้มสุกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้พี่จะแกงใส่หมูสามชั้น หั่นพอดีคำ ก็จะมีเห็ดนานาชนิดเนาะมีทั้งเห็ดหูหนู เห็ดอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะหมดเลย แล้วก็มี ผักชะอมครับผมผักชะอมแล้วก็มันจะมีผักขะแยงด้วยครับผมมีผักขะแยงผักชะอมเนาะอันนี้เป็นน้ำย่านางซึ่งพี่ทอมได้ปั่นนะวันนี้พี่ใช้แบบย่านางสดปั่น คู่ใส่ลงไป มีข้าวเบือเขาเรียกข้าวเบือแล้วก็ มีพริกข้าวเบือแล้วก็ย่านางเนาะเดี๋ยวพี่ใช้วิธีปั่นเอาทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำแกงขี้เหล็กของพี่กันเลยครับ นี่ไงทุกคนเมื่อเราแกงน้ำย่านางกับข้าวเบือกับพริก กับหมูสามชั้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเราก็ใส่ ใส่ ขี้เหล็กลงไปเลยจ้าขี้เหล็กที่เราเตรียมไว้แล้วอ่ะใส่ลงไปเลยขี้เหล็กอ่ะ เมื่อเราแกงมาได้สักพักแล้วเราก็ใส่เห็ดทุกอย่างตามลงไปเลยครับ ตามลงไปเลยจ้า เห็ดทุกอย่างนานาเห็ด เห็ดหูหนูเห็ดอะไรก็ใส่ลงไปเลยจ้า ลูกชิ้นปลาก็ตามลงไปเลยครับ ตามลงไปเลย เมื่อเราแกงมาสักพักมันก็จะเริ่มสุกแล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มสุกแล้วเราก็ชิมดูก่อนครับผมพอเราชิมดูแล้วเราก็จัดการปรุงรสเลยมันก็มีน้ำปลาร้าเนาะ ใส่ลงไปเลยครับน้ำปลาร้าแล้วก็มีน้ำปลา น้ำปลาแต่ถ้าใครชอบอายิโนโมโตะก็ใส่ลงไปได้ตามใจชอบครับผมไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ชอบก็ต้องใส่ลงไปตามใจชอบเลยครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วหลังจากปรุงรสเป็นที่ชอบใจแล้วเราก็ใส่ผักที่เหลือลงไปเลยครับผมมันก็มีชะอมแล้วก็ ผักขะแยงก็ใส่ลงไปเลยครับผมบุมบัมบุมบัมลงไปเลย แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นของพี่ทอมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะรับประทานเรียบร้อยแล้ว เป็นไง ยุมมี่เนาะมันก็ยุมมี่อยู่นะทุกคนสีสันยุมมี่อยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะไปลองชิมดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ทีเนี้ยทีนี้พี่ก็จะมาลองชิมดูนะทุกคนว่ามันจะอร่อยไหมแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นของพี่โอเคเดี๋ยวพี่ชิมดูนะ เดี๋ยวพี่จะลองชิมดู อืม อร่อยมากเลยครับทุกคน อร่อยจริงๆขอบอก นี่ลูกชิ้นเป็นชิ้นๆเนาะ อืม ประกันความอร่อยบายพี่ทอมนะครับ